มิวมิสุพิชิไทยแบงปฏิวัติความเชื่อสากลการประมูลแรงประมูลรถพร้อมขับระดับหลับตาซื้อบริสุทธิ์ซื้อตรงโปรง่งใสต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X s e r i ซ s ลิสมันสมิดไมน i n ินฟิ i ิ X-Life g c 4รถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ตัวแทนหนึ่งเดียวในไทยเข้าแข่งขันรายการ Biston e World Solar Challenge และตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่กับผู้บริหารจากไทยบิส s t โ n e แล้วค่ะขอต้อนรับนะคะคุณเคจิชูมาท่านเป็นกรรมการผู้จัดการจากไทยบิส s t โ n e ค่ะสวัสดีค่ะก่อ,อนอื่นนะคะต้องขอเรียนสอบถามก่อนเลยว่าที่มาที่ไปนะคะของการจัดการแข่งขันในการสนับสนุนยาบิสตโให้การสนับสนุนอย่างไรบ้างแล้วก็มีการสานับสนุนนักแข,แข่งอย่างไรบ้างค่ะ So our vision uh, is being sustainable solution company to w a r d s 2050. そうです。So 私たちは10年間、私たちのプレイヤーとして、この新しいプレイヤーチャレンジです。今日は35チームのプレイヤー、そして、日本との競技は、そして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 、 Uh, team and the team members and uh, we like to uh, support their race uh, with our uh, product, our tires. Uh, our product is the, product is the Ecopia, uh, which provide uh, longer mileage, safer drive and also lower rolling distance to provide sufficient operations of the race. And We are really happy to be part of supporting teams, uh, team members uh, in order for them to run the race and also complete total distance of the race and eventually to win the race. Okay. Also, we provide the opportunity for them to test using our proving ground in the Salaburi area. So that is also part of our support. น่าสนใจมากๆเลยค่ะทีนี้อยากจะทราบแล้วค่ะว่ารายการนี้นะคะเขาแข่งที่ไหนวันที่เท่าไหร่บ้างคะ So the, uh, we have started オーストラリアのプリストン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  สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณเคจินะคะช่วยส่งกำลังใจนะคะให้กับทีมแข่ง s t c 4หน่อยค่ะ So ัส uh, ดีค like รับฉันอยากจะ c o n g r a t u l a t e the team uh, be participating uh, to the uh, world's tour challenge uh, famous race on the world stage and uh, uh, please join us to cheer or to support them uh, to uh, run the race and to win the race ขอบคุณครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับทีม s t c 4ด้วยนะคะแล้วก็ทางจูและรายการรถล้อยนต์นะคะรวมไปถึงแฟนรายการของรถล้อยนนะคะก็ขอสนับสนุนทีมแข่งนี้ให้คว้าชั้นกลับมาประเทศไทยได้ให้ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณชูมากเป็นอย่างสูงเลยคะ่ะขอขอบพระคุณนะคะ,ขอขอะค่ะ,คะแล้วก็สำหรับเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ s t c 4ด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีคะ่ะ แอคซ่าประกันภัยเขียงข้างทุกความเชื่อมัน่นดูแลกันตลอดไปออหนิวงมิสุดชิไทยบันปฏิวัติความเชื่อยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลกลีโอโซดาผู้สนับสนุนการแข่งขันโมโต GP จีพีอย่างเป็นทางการ